สวัสดีครับ มาพบกับ การเฉลยและอธิบายนะครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของลำดับและอนุกรม อ่าเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผม ขออภัยเสียงรอบข้างด้วยนะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โจทย์เขาบอกว่าลำดับ เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น กำลังสอง เมื่อ n มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เป็น ลำดับจำกัดนะครับผม โอเค เรามาดูกันทีละ พจน์เลยนะครับผม เขียนสูตรพจน์ทั่วไปก่อนนะครับ ที่เขาให้มา เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น กำลังสอง โอเค เอ หนึ่ง แทนหนึ่งใน n นะครับผม ก็เป็นสองนะครับ ตัวแรก เอ สอง เท่ากับ สองกำลังสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดนะครับผม เอ สาม เท่ากับ สองคูณ สามกำลังสองเท่ากับ สาม สาม เก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับผม ข้ามไปหา พจน์ที่ หนึ่งร้อยเลยนะครับ โอเค อืม หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยกำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์ ขออนุญาตทดนะครับ ได้ สองคูณกับ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ นี้ ก็เป็น สองหมื่น นะครับผม โอเค แต่ว่าในช้อยเขาเขียนมาไม่ครบหรือเปล่า หรือยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็น่าจะ ข้อนี้เนี่ยเอามาเขียนพจน์ใหม่นะครับ ก็จะมี สอง แปด สิบแปด จุดๆๆไปถึงเรื่อยๆนะครับ อ่า พจน์สุดท้ายก็จะเป็น สองหมื่น ถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับ โอเค พจน์สุดท้ายหรือพจน์ที่หนึ่งร้อยนั่นแหละครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นลำดับจำกัดนะครับผม ก็น่าจะตอบ ก็น่าจะตอบกอไก่นะครับผม มาดูกันที่ข้อสิบสองนะครับ เขาบอกว่าลำดับ เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น บวกสี่ เขียนในรูปแจงพจน์ได้ดังข้อใด นะครับ มีตามนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้กำหนดพจน์มา แสดงว่า เอ่อ อันนี้เนี่ย พจน์น่าจะต้อง พจน์มันก็ต้องเป็น น่าจะต้องเป็นอนันต์นะครับผม โอเค เขียนสูตรพจน์ทั่วไปเหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิม อันนี้สูตรพจน์ทั่วไปที่เขาให้มา แล้วก็ เอ หนึ่ง เท่ากับ สองคูณหนึ่ง บวกสี่นะครับ สอง หนึ่ง สอง สองบวกสี่เป็นหกนะครับผม ตัวแรก เห็นไหม ตรงกับข้อขอไข่เลย ถ้ายังไม่ชัวร์คิดต่อไปครับ เอ สอง เท่ากับ สองคูณสอง บวกสี่ สอง สอง สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับผม โอเค ตัวที่สองก็ตรงกันนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์อีก เอ สาม นะครับ สองคูณสาม บวกสี่ สาม สอง หก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับผม ตรงไหม ตรงครับ ยังไม่ชัวร์อีกก็ เอ สี่ เท่ากับ อ่า สองคูณสี่บวกสี่ สอง สี่ แปด นะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ก็ตรงครับ แล้วมันก็จะแบบ มีไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดว่าพจน์นี่มีถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสิบสองจึงตอบข้อ ขอไข่นะครับ โอเค มาดูกันที่ข้อสิบสามนะครับ โอเค โจทย์เขาบอกว่าลำดับ สอง หก สิบ สิบสี่ นะครับ เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใด ข้อนี้มีสองวิธีนะครับ ซึ่งผมจะสอนทั้งสองวิธีเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ คือการแยกตัวประกอบนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะครับ โอเค สอง หก สิบ สิบสี่ นะครับผม โอเค อ่า สองเนี่ยทำยังไง มาถึงจะเป็นหกนะครับผม ก็คือเกิดจากหกเนี่ยเกิดจากที่ อืม สอง เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนนะครับ สองบวกสี่ นะครับผม อันที่สองนี่สิบน่าจะเกิดจากสองบวก สี่คูณสองใช่ไหม สี่สองแปด แปดบวกสองเป็นสิบ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นสองบวกสี่คูณสาม โอเค อันนี้ก็คูณหนึ่งอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็คูณศูนย์ แยกตัวประกอบอีกครับ เป็นสองบวกสี่ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ สองบวกสี่นะครับ แยกตัวประกอบ ก็จะเป็นหนึ่งลบหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็สองบวกสี่ก็จะเป็นสองลบหนึ่งนะครับ แยกตัวประกอบกันมา นี่ครับ แล้วก็ให้ตัวที่เรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้เป็น n นะครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ย an จะเท่ากับ สองบวกสี่ คูณกับ n ลบหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ กับในนี้ โอเค ที่จริงเราสุ่ม เราสุ่มช้อย เราสุ่มช้อยเนี่ยครับ เรา เราสุ่มช้อยสี่ข้อนี่มาลองเขียนใส่ก็ได้ครับ อ่า อย่างสมมุติว่า เอ ข้อผมลองเอาข้อขอไข่มาครับ ก็ an เท่ากับ สี่ n ลบสองนะครับ a หนึ่งเท่ากับ สี่คูณหนึ่ง ลบสอง ก็เท่ากับสองนะครับ โอเค พจน์แรกก็เป็นสองนะครับ อันนี้ก็ a สองเท่ากับ สี่คูณสองลบ สองนะครับ สี่ สอง แปด ลบสอง เป็นหกนะครับผม ดูว่าตรงกันไหม ตรงกันนะครับผม เป็นหก เออ แล้วผมจะแยกตัวประกอบทำไมผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แสดงว่าข้อนี้นี่ ตอบข้อขอไข่นะครับผม ที่จริงสุ่ม ช้อยมาขีด พจน์ทีละตัวก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ เรามาดูข้อที่สิบสี่นะครับ โอเค อันนี้ก็ เหมือนกันครับ เขาถามว่าลำดับ อันนี้อันนี้เขียนในรูปพจน์ ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับผม ได้ตรงกับข้อใด อ่า เขาก็ให้พจน์ทั่วไปมา แล้วก็บอกว่าเมื่อเนี่ย n เนี่ยมีพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นลำดับจำกัดนะครับผม เป็นลำดับจำกัดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทีละตัวแล้วกัน ลองที่กอไก่ก่อนนะครับ an เท่ากับ สอง n บวกหนึ่ง a หนึ่งเท่ากับ สองคูณหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สองคูณหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับผม โอเค a สองเท่ากับ สองคูณสองบวกหนึ่ง สอง สอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับผม เอ สาม เท่ากับสองคูณสาม บวกหนึ่งนะครับสอง สาม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผมโอเคตรงทั้งสามตัวเลยครับ อ่าถ้ายังไม่มั่นใจก็คิดต่อนะครับผม เอ สี่ เท่ากับ สองคูณสี่บวกหนึ่งนะครับสอง สี่ แปดบวกหนึ่งเป็น เก้านะครับผม ตรงไหมครับตรงครับ ยังไม่มั่นใจอีกนะครับ เอ ห้า นะครับ สองคูณห้าบวกหนึ่งนะครับสอง ห้า สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับผม โอเค เอามาเขียนเป็นลำดับนะครับผมก็จะมีสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับผมสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับ ตรงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สิบสี่ตอบข้อกอไก่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่สิบห้านะครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิป อี พี ละ ประมาณสิบข้อนะครับผมแล้วก็อัตนัยสองข้อ สุดท้ายก็จะเก็บไว้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับผม อ่าอันนี้วิธีเดิมเลยนะครับผม เขาบอกว่าลำดับอันนี้เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับผม ก็ โอเค สุ่มมา สุ่มสูตรพจน์ทั่วไปแต่ละช้อยมาลองคิดดูเลยนะครับอันนี้ก็เป็นลำดับจำกัดนะครับมีตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่หกนะครับทุกข้อเลยเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เป็น เอ เอ็น เท่ากับ n บวกสิบสองนะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งบวกสิบสอง เท่ากับสิบสามนะครับตรงไหมพจน์แรก ไม่ตรงนะครับเปลี่ยนอันใหม่นะครับผม เปลี่ยนอันใหม่ อ่าเดี๋ยวมาลอง คอควายแล้วกันครับ คอควายก็จะเป็น เอ เอ็น เท่ากับ สาม เอ็น บวกสิบสองนะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับ สามคูณหนึ่งบวกสิบสอง โอเคสาม หนึ่ง สามบวกสิบสองเป็นสิบห้านะครับผม เอ สอง เท่ากับ อ่าดูพจน์แรกว่าตรงไหมครับสิบห้านะครับตรงกันนะครับถ้ายังไม่แน่ใจคิด พจน์ต่อพจน์ถัดไปเลยนะครับผม สาม สอง หกนะครับบวกสิบสองเป็น สิบแปดนะครับ โอเคตรงนะครับยังไม่แน่ใจคิดต่อไปอีกนะครับ โอเคสาม สาม เก้า เก้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับตรงครับถ้ายังไม่มั่นใจก็คิดต่อไปอีกครับเรื่อยๆ เอ สี่ เท่ากับ สามคูณสี่ บวกสิบสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกสิบสองเป็น ยี่สิบสี่ยังไม่มั่นใจก็คิดไปอีกครับ เอ ห้า เท่ากับ สามคูณห้าบวกสิบสอง สาม ห้า สิบห้า อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับผม สิบห้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ด โอเคตรงไหมก็ ตรงครับผม โอเค ยังไม่แน่ใจก็คิดถึงพจน์ที่หกเลยนะครับ สามคูณหกบวกสิบสอง ขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ อ่า หก สามสิบแปดนะครับผม หก สามสิบแปด สิบแปดบวกสิบสองเป็นสามสิบนะครับผม อ่า นำพจน์ที่เราคิดได้มาเขียนเรียงกันเลยนะครับ ก็จะมีสิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบนะครับ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบนะครับ มาดูกัน นะครับว่าตรงไหม โอเค ตรงนะครับ แสดงว่าข้อคอควายเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับผม โอเค มาดูกันที่ข้อสิบหกนะครับ เขาบอกว่าลำดับ สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง ยี่สิบสี่ ถ้าสังเกต เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งนะ เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับ เขาหามหาพจน์ทั่วไปนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย อ่า ผลต่างของแต่ละพจน์จะไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมา สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง ยี่สิบสี่ มันเพิ่มไม่เท่ากันนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า มันน่าจะเป็น อ่า เป็นลำดับเลขาคณิตนะครับผม โอเค ลำดับเลขาคณิตนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มพจน์ทั่วไปมาลองคิดทีละข้อนะครับ เดี๋ยวลองกอไก่ก่อนนะครับ an เท่ากับ สอง n บวกหนึ่งนะครับผม โอเค a หนึ่งเท่ากับ สองยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ สองกำลังหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ ตรงไหมไม่ตรงนะครับ ข้อนี้นี่ไม่ใช่นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองข้ององูนะครับผม งองูเขาบอกว่า an เท่ากับ สองกำลัง n นะครับ a หนึ่ง a หนึ่งเท่ากับสองกำลังหนึ่ง อันนี้เป็นสองตรงไหมตรงครับ อ่า ยังไม่แน่ใจคิด อีกสักสอง สองสามตัวนะครับ a สองเท่ากับ สองกำลังสองนะครับ เป็นสี่ ตรงนะครับผม a สามเท่ากับ สองกำลังสาม สองสองสี่สี่สองแปดนะครับผม ตรงไหมตรงครับผม a สี่เท่ากับ สองกำลังสี่นะครับ สองสองสี่สี่สองแปด แปดสองสิบหกนะครับผม นี่ตรงไหมตรงครับ a ห้านะครับ สองกำลังห้า สองสองสี่สี่สองแปด อ่า แปดสองสิบหก สิบหกสอง สามสิบสองนะครับผม ตรงไหมตรงครับ อ่า มาดูจนถึง a หกเลยก็ได้ครับ โอเค สองกำลังหกนะครับผม โอเค สองสองสี่สี่สองแปด แปดสองสิบหก สิบหกสองสามสอง สามสองสอง หกสิบสี่นะครับผม เอามาเขียน อ่า เรียงกันนะครับ เป็นลำดับได้ก็จะเป็นสอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หกสิบสี่นะครับอันนี้เลขสองนะครับผม สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หกสิบสี่นะครับผมแสดงว่าข้ององูเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับผม เรามาดูกันที่ข้อที่สิบเจ็ดเลยนะครับ โอเค นี่ครับแนวแนวเหมือนกันเลยครับเหมือนกันหลายข้อเลย ก็คือ ให้ช้อยมาเป็นพจน์ทั่วไปแล้วก็เราก็ลองแทนทีละพจน์ดูครับว่าพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามอย่างนี้มันตรงไหมอย่างเงี้ยครับวิธีคล้ายๆกัน อ่าเดี๋ยวลอง สุ่ม เอาเป็นกอไก่แล้วกันครับ เอ เอ็น เท่ากับ สาม เอ็น บวกหนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับ สามคูณหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็เป็น สี่ตัวแรกนะครับตรงไหมตรงครับ เอ สอง เท่ากับ สามคูณสองบวกหนึ่ง สาม สอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผม ตรงไหมตรงครับ เอ สาม เท่ากับ สามคูณสามบวกหนึ่ง สาม สาม เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบนะครับตรงไหมก็ตรงเหมือนเดิมครับถ้ายังไม่แน่ใจก็คิดไปเรื่อยๆครับ ถ้ากลัวไม่แน่ใจกลัวไม่ชัวร์ สาม สี่ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ตรงครับ เอ ห้า นะครับ สาม ห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบ หกนะครับ ตรงไหมก็ตรงครับแสดงว่าข้อที่สิบเจ็ดตอบกอไก่นะครับ มาดูกันที่ข้อสิบแปดนะครับ เขาบอกว่าลำดับ อันนี้นี้นี้เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับขออนุญาตไม่อ่านนะครับ <laughs> อ่านไม่ไหว โอเค เดี๋ยว เรามาสุ่มทีละข้อนะครับเดี๋ยว ขอไข่ก็ได้ครับ ที่จริงดูตาเปล่าคิดมันก็ได้แหละครับมันไม่ต้อง เขียนขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอันนี้เขียนคือให้เห็นภาพ ว่าเออมันคิดยังไงอะไรอย่างนี้ครับ โอเคก็แทน n เป็นหนึ่งไป a หนึ่ง เท่ากับหนึ่งบวกห้าเป็นหกพจน์แรกเป็นเก้านะครับไม่ตรงนะครับแสดงว่าอันนี้ผิด เดี๋ยวเรามาลองงองูนะครับ เขียนพจน์ทั่วไปนะครับ สี่ เอ็น บวกห้านะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับสี่คูณหนึ่ง บวกห้าเท่ากับ เก้านะครับตรงไหมพจน์แรกตรงนะครับผม ยังไม่ชัวร์ดูพจน์ต่อไปนะครับ ห้านะครับ สี่ สอง แปดนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับผม ตรงไหมตรงครับ เอ สาม เท่ากับ สี่คูณสาม บวกห้านะครับ สี่ สาม สิบสอง บวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับผม ก็ตรงครับ เอ สี่ เท่ากับ สี่คูณสี่บวกห้า สี่ สี่ สิบหกนะครับ บวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงไหมตรงครับ แสดงว่า ข้อนี้เนี่ยจึงตอบข้ององูนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่สองข้อสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ข้อที่สิบเก้า สไตล์เดิมครับ วิธีเดิม เขาให้ลำดับมาเป็นอันนี้ให้เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับ ก็สุ่มที่จริงคิดตาเปล่ามันก็ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองกอไก่กันนะครับ กอไก่เขาให้พจน์ทั่วไปเป็น เอ เอ็น เท่ากับ สิบสอง เอ็น ลบสาม เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบสองคูณหนึ่ง ลบสามนะครับ สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง ลบสามเป็นเก้านะครับผม โอเค ตัวแรกตรงนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์คิดอีกประมาณ สองสาม ตัวนะครับผม เอ สอง เท่ากับ สิบสองคูณสองนะครับ ลบสาม สิบสอง สอง อ่า อืม สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ โอเค ไม่ตรงกัน อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ด พจน์ที่สองเป็นหก อันนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาลอง อ่า ข้อคอควายนะครับ นำพจน์ ทั่วไปมาเขียน ที่เขาให้มา โอเค เอ เอ็น เท่ากับ สิบสอง ลบ สาม เอ็น นะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง ลบ สาม คูณหนึ่งนะครับ สิบสอง ลบสาม เป็น เก้า นะครับ เอ สอง เท่ากับ สอง ลบสาม คูณสอง นะครับ สิบสอง ลบสาม คูณสอง สาม สอง หก สิบสอง ลบหก เป็นหกนะครับ ตรงนะครับผม เอ สาม เท่ากับ สิบสอง ลบสาม คูณสาม สาม สาม เก้า นะครับ สิบสอง ลบเก้า เป็น สาม นะครับ โอเค ไม่ตรงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเขียนมาผิดหรือว่ายังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ เอ สี่ นะครับ เป็น สิบสาม เอ้ย สิบสอง ลบสาม คูณสี่ นะครับ สาม สี่ สิบสอง สิบสอง ลบสอง เป็นศูนย์นะครับ เอ ห้า นะครับ โอ โอเค a ห้า สิบสองลบสามคูณห้านะครับ สาม ห้า สิบห้า สิบสองลบสิบห้าก็เป็นลบสามนะครับคิดคิดเกิน <laughs> คิดเกินเพราะว่าในนี้มันมีแค่สี่พจน์นะครับ ข้อนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันผิดหรือว่ายังไงครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะตอบข้อ คอควายนะครับผม โอเค มาดูกันที่ข้อที่ยี่สิบข้อสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ โอเคโจทย์เขาบอกว่า ของลำดับ อันนี้อันนี้แล้วก็เขียนในรูปพจน์ทั่วไปได้ตรงกับข้อใดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาพจน์ทั่วไป สุ่มช้อยแต่ละข้อแบบมาคิดเลยนะครับ an เท่ากับ เดี๋ยวลองกอไก่ก่อนนะครับ an เท่ากับ n ส่วน n บวกสองนะครับ a หนึ่งแทนหนึ่งใน n เข้าไปนะครับ โอเค ข้างบนเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม ตรงไหมไม่ตรงนะครับอันนี้ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวมาลองคอควายนะครับ n เท่ากับ n ส่วน n บวกหนึ่ง นะครับผม a หนึ่งนะครับหนึ่งส่วน หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับตรงไหม ตรงครับ ยังไม่ชัวร์คิดต่ออีกนะครับ ขอมาเขียนตรงนี้นะครับ a สองเท่ากับ หนึ่งส่วน สองบวกหนึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสามตรงไหม ตรงครับ อ๋อผมลืมแทนด้านบนเป็นสองนะครับขอโทษด้วยครับ เป็นสองส่วนสามนะครับผม โอเคตรง มาดูพจน์ที่สามนะครับ โอเคด้านบนเป็นสามเหมือนเดิมสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับตรงครับ มาดูพจน์ที่สี่นะครับผม สี่ แล้วก็สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ โอเคได้สี่ส่วนห้าตรงนะครับแสดงว่าข้อที่ยี่สิบตอบข้อที่ อ่าตอบคอควายนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้า อีกสิบข้อนะครับผม เดี๋ยว อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ